นี่แหละชีวิต เพื่อนๆ ชีวิตของกะผมจะเป็นอย่างนี้ครับเพื่อนๆ คนอื่นเขาอาจจะได้กินแฮมเบอร์กงแฮมเบอร์เกอร์ อาหารญี่ปุ่น อาหารฝรั่ง ราคาแพงๆ เลิศหรู แต่สำหรับชีวิตของผมนะครับเพื่อนๆ นี่แหละดีที่สุดผม กินแค่นี้พอครับ กินเพื่ออยู่ครับ เพราะว่าต้นทุนชีวิตคนเราไม่เหมือนกันครับเพื่อนๆ สำหรับผมมีกินแค่นี้ผมพอครับเพื่อนๆ แต่ถามว่าอยากกินอาหารหรูๆแพงๆกับเขาไหม อยากครับ แต่ไม่เคยได้กินครับ นี่แหละ ดีที่สุด อร่อยที่สุดสำหรับผมครับเพื่อนๆ